ทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เคารพรักและฮักแพงทุกคนทุกคนเนาะ คนทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวซีคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็นมื้อวันดีเนาะคนเนาะมื้อที่ว่า เพิ่นสิขึ้นเฮือนใหม่เนาะทุกคนเนาะลุงน้อยจะขึ้นเฮือนใหม่กัน ห้าโมงเนาะ เป็นเวลาห้าโมงเช้าเนาะคนเนาะ นี่ก็เตรียมกันเนาะไปติดตามรับชมกันเนาะทุกคนเนาะ เตรียมสิแห่ขึ้นเฮือนกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาไม้ก้มเอาโลดสัตว์
เตรียมเครื่องเตรียม
และสุดถือ ปันปันไปเอาแพในคันหาแม่
แพในคันคันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมาหามนี่
ให้เงินให้คำเนาะ ให้เงินให้คำ
เอาเจ้าก็เอาเขาใส่กันใส่กันที่ทั้งกลางที่เอ็นจะใส่เอาไปข้างตัวเองเออ
ได้เลยผ่าดิ
ผ่าเอ้ยผ่าเอ้ยผ่า มาพี่ลูก
ไปไปไปห้ามบัดนี้
ที่บ้านลุง
เตรียมแห่เด้อบัดนี้เนาะ
บ้านแฮ
ไทยนั่นไทยนี่ตีไทยคน
ใส่แหละตัวตัวนี้ย่างที่ไหน
ใส่ปุ๊บเลย เอ็มมือแรงมาพี่ลาจะเอา
มามาได้ลูกสาวบ้านได้นี่เอาบอลนี่เอา
มานี่มานี่เอาปุ๊บไปดู
อัน
เจ้าเลย
เข้าตัวใด
นะ
พวกว่าสิไลสดมันไปตัวนี้เออ
ขาดยังปุ๊บขาดยังกลับมาแล้ว
ก่อนเมาแค่นี้
ลบออกลบออก เออ
เออเขาไม่วันนี้
อยากเข้าท้อง
อยากขึ้นดอกใส่ หาหกจอกมันจากสิเซ่
มากล้วยค่ะไปพ่อหมูเด้อ
กล้วยนี้มาก่อนเด้อกล้วยนี้
ไป กล้วยไปกล้วย
ไปพร้อมให้เงิน
ไปสิแบกกันนั่นวัน
ไปสิแบกเพื่อเสือ เล่ให้ไม่เท่า โอ้ยผ่าไก่นะ
ไปสิใจเหรอ โมโหเน่
ใส่หัวใส่ถือไหนเออ
โยมาหลายปีนะเป็นความใด
มันแดด
แดด ไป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 เลยย่างมาแม่
บ่อยู่ไหนลูกดังขึ้นมา
ไปทางไหน
น้ำลังตัว บ้านน้ำลังตัว ไปไป
หาไปย่างลูกย่างย่าง
ผู้ข้าเบาไม่เห็นเบาอย่าง
ไอ้เขาบ่เป็นเนาะ
เออ
เฮ้ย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 
เอ้าหวาน
นี่หวานแห
วานกับบ่มีอันนั้นดิ
ป้าไง
ใช้เพชรสอนสวิงได้ไหมกูเฮ็ดตา
คุณเน่สวิง
ป้าไงแล้ว
เออ
เอ๊ะนี่เจ้าดีมือเบิ่งอยู่เจ้าประจำ
จับอันอันนั้น
โทรศัพท์
มายายคำสิไล่ให้นะเออคอยบ่เว้าได้
เอา
มามาสิถือ
เพื่อนเพื่อนหลานสาวเด้อ
เด้อนักนักเด้อดิเด้อนักเงินนักครับได้ได้โอ้
ให้เงินให้คำได้สองคนผัวเมียคนนี้เออ
ตะหน่อยก็ย่างแค่ในที่ประเทศเสีย
ใหม่ใหม่
เออมานี่เนาะหาบซีนหาบป้าหาบเป็ดหาบไก่ผู้ ยังผู้ตึกแหน้ำหลังยังบ่ทันมานี่
โอ้ยโปเสกแห่พวกโปเสก
นิ้ว
นี่นะไห่คืน
บ่พุ่นผู้น้อยๆผู้อุ้มเด้อไอ้พุ่น
เออ อ่ะไปได้ห้องอ้ออ้อไข่ก็ดี
มีแต่เงินจะข้ามได้เนี่ยเด้อ
สองผัวเมียที่เป็นเรื่องให้นี่ก็หาบให้เงินให้คำ
เอ้ยลำด้วยลำด้วย
ได้น้องปองไป
ไปได้คนนี้
นิ้วนิ้วนิ้วอยู่ดิลูก
เดี๋ยวมาขับมาพูดนี่ มาเป็นไก่ใหญ่มาบ่
ได้มา
ช่างมางัวขั้วจะได้มาบ่
ได้
พวกชาวผ่าผ่าช่องดาวได้มาบ่
มา
เออ
เออเอามา
มานี่ก็ อันที่สี่อันที่ห้า อันนั้นให้ลูกท้องมงลูกวัวได้มาบ่
ได้ได้แหลูกทองมองลูกกว่าเขาก็กู้มาตึก
เออ ผ้ามักแข้งของแพงยาปูของคำของคู่ได้มาบ่
ได้
ได้หลาย
ตัวนี้ให้ได้หลายแล้วตัวนี้
คนนี้มี สมองนี่แหละมีคนใช้ไม่ปักไอ้มารักษาเงินทองอยู่ในเฮือนนี่ได้มาบ่
ได้
เชิญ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 
เชิญขึ้นเรือน
เดี๋ยวเหยียบ
เออ
เออเหยียบไปตู้ตัวก่อน
หาเป็ดนี่ได้คู่คุณก่อนหาซีนี่เป็นแม่
เสื้อสาดเสื้อสาดเสื้อสาด
เสื้อสาดเสื้อสาด
ให้ผู้เจ้าขึ้นก่อน
อันนั้นเด้ต้นนั้นจะป้อนก็แน่ถ้าเอาเงินใบเศร้าป้อนแน่เด้อ
จะทำมาช่าง
ใช้เงิน
อันนี้เด้อยู่ขัน
อันเงินตัวไหนปอน
บ่ได้อยู่ในขัน จะป้อนใบหนึ่งเมียจะใบหนึ่งแล้วก็ค่อยต่อขึ้นไป ใช้ได้อีนางผา
นี่อีนางป่า
นางผาก็ป้อนเด้อลูกเด้อ
เออลูก อืมอืม
เงินอยู่นี่บ่
เออ
เออ
ให้เพื่อน
แห่ก็หอบเลยเนาะคนเนาะ สามหอบกันเนาะ ขึ้นเพื่อนกัน มามามาติดตามหาชมกันเนาะ
นิ้วพี่ลูก
เป็น
ยกโป้แน่ผู้หาอะไร
หาซีนกันยกโป้แน่
หาซีนได้ได้พูดซีนเรื่องนี้หาซีน
มีแห้งนะขอสเต็มล้างได้
เรื่องนี้หาปลาได้เด้อ
ซิเต็มสวิงนี่
เต็มปลาเนี่ยเลยปลาก็ดี ขึ้นขึ้น
ขึ้นนะแม่แห่ก็ดี
ไปเสื้อสาด
หนามาหาข่อยไปเด้อข่อยจะเห็นหนาเจ้าเด้อผู้หวานแท้นี่เด้อ เอาเงยหน้านี่เด้อเงยหน้านี่เด้อ
เออเออ
งามงามงามเพื่อน
ไปเอาลงมาดิเอาลงมันทีแล้ว
มีเป็ด
ใช่ปะห
มอน
มอนนี่เด้เอามาอะไรมอนนี่
เอาของมันไม่ใหญ่บ่มีนะเอาใหม่ละ
ครับตี
โย่
จะไปล้างเครื่องล้างเข้าบ้านเนาะ เป็ดใส่ หาเป็ดใส่ ว่าจะสิแล้วมันจะคำพูด เป็ดจะไหน บรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขึ้นเพื่อนเนาะ
ไป พ่อมึงนี่ไปเอาพักวันหนู
ว่าบ่เห็นนอนยังถามพี่ผมโอ้ มันมีผมมันหนาวแต่ว่า
ช่วยหนาเนาะ
ใช้เอาน้ำมาไว้ได้มาทุกคน
ได้น้ำในเขาฮะ น้ำยังไม่รอดนะเต้าฮะ
เขามีบ่
มีมีมี เออเย็นน้ำมา
เอาเอาแค่เด้อ
เอาพันคนนี้พันนี้ช่าง
คนช่วยนาช่วยตากันจะแก้คำพันเนาะ
เต็มก็ได้
เออ
เจนี่
มีกล้วยก็มาให้เนาะ เออมีใหญ่เด้อฟังเด้อ
ตั้งอยู่นอกหรืออยู่ในพักวันนี่ อยู่ในตั้งวันนี่ เบิ่งลูก
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
เออนี่ตั้งวันนี่
ผมพันเลขหกโตนะบ่ ผมพันบ่เลขหกโตอัน
เออเออเออ
ยิ้มเลยแล้วกิน
ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะมันอยากแจ้งปานใดเนาะยังมันบ่ทันได้แจ้ง
เอาเด้อเรื่องพักวันนี่จัดการเด้อไม่ต้องเด้อ
ของเฮือนเนาะ
ใครจะไปเอา
มากินกอกยา
ใช้ท้องเทียนเอามา
มันบ่มี
เน่อยู่โต๊ะ
เพื่อนได้พระมาได้เทียนค่ะ
ให้ป้าเนี่ย
ยิกยิกยิกแน่
เอาตัวหน้าเอาตัวหน้าเอา
ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ใหญ่เลยนะดอกไม้ดอกไม้นี่แหละ
แน่
นี่ลุงพันมาถามมึงอย่าง
คือว่ามันบ่ที่มันซื้อทางกลาง มันอยู่ ขายป้านเอาเขามาอีกก่อน ว่ามันจำอยู่ปากของ
เป็น เขาเนาะเป็นเขากระสอบกล้วยนั่นเนาะของกินของยาซุ่มนี้เพิ่นจะ ให้เอาลงได้ สามคืนเนาะทุกคนเนาะหลังจากสามคืนจะเอาลงได้เนาะเวลาของกินได้กันเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เด็กเสิร์ฟเนาะ เสิร์ฟของขึ้นโต๊ะขึ้นย่างกันอีก
มาเอา มาอีป้ามันเอาออกมาเบิดบนเสาที่เขาอยู่แจตัวนั้น
เสิร์ฟของขึ้นโต๊ะ
ใส่แต่ผักหอมบัว
มื้อนี้ก็บอสซีสิเด็กเสิร์ฟเนาะพี่น้องเนาะ บอสซีสิเป็นเด็กเสิร์ฟมื้อนี้
เอาตัวนั้นก็มาปูเลยหาสิ
ฮะ ตู้เครื่องเสียง พร้อมทุกอย่างเนาะ ยัง
ไม่ก็ให้
เอาใส่ไม้เลยบ่าย
พิธีผูกแขนกันเนาะทุกคนเนาะพิธีผูกแขนกัน
ได้ดูใจเด้อพี่น้องเนาะจังไดก็ดีเด้อเนาะ
คือนี่รับใหญ่แดง
เพราะว่าจังไดก็มาอยู่สนามตามกันเด้อขึ้นเฮือนใหม่กันอย่าเต็มมาเนาะขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเพิ่นอยู่เด้อเนาะมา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 เพิ่นเนาะเออพอสมัยเก่าสมัยกูมันใส่กระเบื้องเต็มกับแม่นอยู่มีใจเด้อ
ส่งไม่เราไหม
จับไม้ไปจากปอยแล้วเนาะ
อายคนเนาะ
ตั้งอกตั้งใจตั้งสายตาขึ้นเพื่อนเพื่อนใส่เด้อเด้อ อ่าตั้งอกตั้งใจ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาภโวเมสุนันตุ สาธุกาสาภูขาโคกาศอาราธนาอังเชิญเทพไขลานชื่อว่า
กันเนาะทุกคนเนาะ
ท้าว
จัดเต็มเรียบร้อยแล้วเนาะ
พร้อมด้วยครอบครัว
สิได้ผูกแขน
เจ้าควรในมือนี้ให้อยู่สุขสบายดีเป็นสุขีเท่าเท่า ตราบต่อเท่าอายุเจ้าควรนี้ได้หอยปีก็ข้าเทินสาธุ พวงขาทั้งหลายภายในมีอุบาสกอุบาสิกาท้าวพญาและแสนเมือง
นั่งอยู่นี่ละ
สองเสือมีใจใสศรัทธา พร้อมกันมาถวายประสิทธิพระพร ขอ วอนแผ่นวิเศษอาทิเรกเตโสไสยโตภวังไสยมังคลาดิเรกอเนกสวัสดี ไม่ตรีจง ขอให้ได้เป็นเจ้าเป็นใหญ่แก่กว่าคนทั้งหลายยิ่งสบายบานเกิดพาแก้วเกิดบางพอง ทางอาลีพ้นและภัยหน่อยอายุคอยจากสิวังงามเป็นไผ่มาตัดสองสอลายาน หลวงมาโจมขวัญหลานเจ้าขึ้นให้สูงลงมาโจมขวัญหลานเจ้าขึ้นให้กว้างสีสีมือนี้อาจารย์ผู้สลาดมาอาจคนควันมามาเด้อควันเด้อ ปวนควันขึ้นเสมอความภาษาคุณควันขึ้นเสมอภาที่จันมือนี้แม่มือสันวันนี้แม่วันดีวันนาดีที่อโมตะโสโตไม่หาแม่โตไม่ทันทันไม่หาแม่ทันไม่แล้วเขาแก่โตแก่แล้วยิ่งให้ไว้คุณควรวันนี้แม่วันดีคอยจริงสู่ควรแก้วกูเกิดกลางเมืองบนเมืองน้ำยิ่งหน่อยทั้งหน่อยและปานกลางทั้งหน้าสาวห้ามและเฒ่าแก่พ่อแม่พร้อมลูกเต้าและนาทีทั้งหน้าเศรษฐีและค่อยขาคนอาโมสาวเมืองบนเมืองน้ำเลือผาขึ้นที่ก็มาแก้วเกินอยากเอาควันมาพาลัญญาสามาพาลันพร้อมเฒ่าแก่มานาหลอกเจ้าอยู่สำรอน หมอแต่เฮาทอนี่แล้วย่อพระควันขึ้นมันบ่มีแกนหมอแต่เฮาทอนี่แล้วย่อพระควันขึ้นมันก็บ่มีใดขอให้พระเป็นไผ่จะผู้มีบุญมาช่วยคุณช่วยหอกวันลานเจ้าเนื้อคอยจะเส้นเอาเจ้ามาตาผู้อยู่กำไพเหนือมาช่วยคุณช่วยหอกวันลานเจ้าเนื้อคอยจะเส้นเอาน้ำทับเพื่อผู้อยู่กำไพไตมาช่วยคุณช่วยหอกวันลานเจ้าเนื้อคอยจะเส้นเอาน้ำแก่ไข่ผู้พันอยู่หออาสนะธรรมา มาช่วยคุณช่วยหอกวันลานเจ้าเนื้อสามสิบควันก็ให้มาเอาเอาสิบควันให้มาห่มว่ามาเนื้อควันเอ้ยสามสิบสองควันก็ให้มาเท่าเขามาเทียมตัวตัว หวานหัวและควันแก้มควันบางแยมเจรจาควันตาและควันผิวควันเหนียวและควันแขนควันขาแผ่นมาลัยละนันขอแก่ควันกลางควันกระบังควันผิวควันทองไม่ผิวและเฮาลงมาควันผมดำดูอาคอยจะเสิร์อาเจ้ามาป่าให้มาสวยเหี่ยเอาควันว่ามาเยอะควันเอ้ยมาพาลัญญาสาขันเจ้ามาว่าเจ้าให้เจ้าอยู่สวัสดีมีสีใสบ่เศร้าตาต่อเท่าพระคาพันภาวสา ยาถาวาริมโหปุโรสัพพะกาลังนาคียันติ ขอเชิญเอาควันเจ้าเคลื่อนเจ้าสั้นเจ้าบันเจ้าซองควันหัวควันเมียควันลานควันเลี้ยงควันพี่ควันน้องควันไฟกาบริวารมาสวมสบายบ้านอยู่เพื่อนหลังโศกอยู่หกหลังในแอบพูดไม่กุ้งกับหลังทรัพย์สินไหลเรื่องร้องมาบ่ขาดเหมือนลังนำในอนุมานาที่กินอะไรบอกจงอะไรลงมาขณะนี้ว่าให้ได้ว่าแม่ไล่ไม่ค่อยให้ค่อยเขายองให้ได้ของเก่าคำให้ได้คำเก่าเกินให้ได้เขาลานเกินมายาให้ได้สาวผู้โตผู้งามมานอนเคียงข้างให้ได้ลูกจางมาแต่งพระแรงพระนายให้ได้ลูกชายหัวปีเป็นผู้โตผู้งามผู้ดีให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสองสามีภรรยาเคียงผู้ให้เจ้ามีอายุยืนมั่นยาวนานให้ได้ยินในท่านถูกกันบ่ขาดขอไว้พ้นใช้ด้วยบาทพระคาถาวา ไสยา ภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะสัพพะสุขีภวันตุเต
เอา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  อาจารย์เขาก็เด้อ เอาอาจารย์เขาก็ท่านได้มา มา เอาเอาเอาสองคนก่อนมา
เอาแขนกันเนาะทุกคนเนาะ ฮอดแปดโมงแล้วเนาะแขน เอาแล้เนาะจังน้อยเนาะขอถ่ายให้ อ่าเมียอาบน้ำเรียบร้อยก่อนเนาะสิมาผูกแขนเพิ่นทีหลังกันเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ให้แขกคนเพิ่นผูกไปก่อน <coughs> เสร็จสิ้นเพชร เนาะ พิธีเพิ่นเนาะพิธีสู่ขวัญเนาะ พิธีสู่ขวัญขึ้นเฮือนใหม่ขึ้นบ้านใหม่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็สิประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่เนาะเนาะ
เชิญเลยผู้ประกอบการเนาะเพราะว่าพิธีเสร็จแล้วเนาะเออตอนนี้ก็เชิญท่านอยู่ลุงกระดานเลยมองได้กันเด้อพิธีผูกคอต่อแขนอยู่บัดนี้เนาะเพราะว่าพากันกับผูกแขนเนาะจะนอนกับพี่น้ำมันขึ้น ก็มีน้ำกันมาเด้อเนาะผูกคอต่อแขนแล้วจะได้ก็ขอผมไปเด้อเนาะเพราะว่ากินข้าวกินให้กินข้าวหอมป้ากินปลาหอมเดือดกันเด้อจะเมื่อเด้อผูกคอต่อแขนกับดีเด้อจะได้ก็ดีเด้อเนาะเออยังคือเรื่องดุมเด้อเนาะตอนนี้ก็มาผูกคอต่อแขนกันเด้อเนาะเพราะว่ากำลังเป็นพิธีผูกคอต่อแขนยังไงก็ดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะเออ
เคยไหมวะ
อ่ะอย่างที่รู้เรื่องเนาะเออผูกคอต่อแขนกันเด้อเนาะเออหลังจากผูกคอต่อแขนเราไปดูไปเอามันไปดูน้ำแม่ดีไม่เป็นไรเนาะในเด้อเนาะ ม่วนชื่นยังไงก็เสียบได้ปวดได้เด้อเนาะวันนี้เนาะเพราะว่าเด็ดสิ่งที่ตั้งต้นกันเนาะเออ
อ่ะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตั้งภาคเหนือตั้งกระดานก็เฮ็ดได้เด้อเนาะจังไดก็ดีเนาะ
เพิ่นก็เสร็จสิ้นเนาะทุกคนเนาะจบเสร็จสิ้นเนาะ
เออ
งานขึ้นเฮือนใหม่
เสร็จจากพิธีผูกคอต่อแขนแล้วเนาะเออ
มาปานกัน
ก็สิได้ผูกคอต่อแขนเพิ่นจะเนาะให้แขกคนเพิ่นผูกแขนแล้วเนาะ
ให้ กินข้าวหอมปลากินปลาหอมเปลือกกันเด้อพี่น้องเอ้ยจังลาพาจากกันไปเนาะ
ได้ผูกแขนเพิ่นเนาะ
กายเรื่องกาย
รอถ่ายแขกคนเพิ่นได้ผูกก่อน
แล้วก็เส้นกับตัวกับตังเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
กินเหล้ากินเบียร์อีกเนาะคนเนาะดื่มกันจักหน่อย
ให้กินข้าวหอมปลากินปลาหอมถ้วยเป็นว่ากันเนาะจังคอยออกจากลำลาพาจากกันไปเด้อจังไดก็ดีเนาะเออ
ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามารับชมคลิปเฮาเนาะ
เพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำเห็นกว่ามายามมังพี่น้องเอ้ยเฒ่าขึ้นเดาเห็นเจ้าเทื่อเดียวเนาะเออ
เข้ามาก็ เข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอมอบขอบใจหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็
โลกกระเจียวจนเดือดจังที่แพ้ว่ามาเนาะก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปคนเนาะ
เออจังว่าสุขสันต์นันสากันเด้อจังไดก็ดีเนาะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะคนเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป ขอขอบใจ
เขาเอาคนป่าป่ะวะ